พี่น้องสบายดีอีกรอบ เจต่วนกับเจทรายมาปั่นกว่ากันพี่น้องเอ้ยฝุ่นตาเขียวหน่อยเขียวใหญ่อยู่บวง
เอายุบออกเลย
หำต่วนสิเอาอะไรฮะ
ไม่เอาอะไรนี่ยังเมื่อแล้ว
นั่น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 
กูบริจาคน้ำพัก
สบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
สวัสดีปะลุง
สบายดีป้าลุงเอออาศัยครูให้หมอแน่
สวัสดีปะลุงก่อน
สบายดีป้าลุงนะลูก
บ่อยากเห็น อืมอืมมามามา
ฉันก็อีทอนบอกนะเฮ็ด
สวัสดีปะลุงเลยไหม เอ
เอ
อ
อสบายดีป้าลุง
นั่นนะนะ
ปู่เอื้อยหลักไปแล้ว
เจ๊ต่วนสิเอาแล้วนะเจ๊ต่วนสิเอาแล้วเอาขึ้นมาทงน่ะน่ะน่ะทงน่ะ
บวง บวง โหมันหลักไปแล้ว
มันหนักเอาไปเมียนแล้ว
หมดแล้วเราปลาเนาะ
หลังนี้ป้าน้อง
จ่องมันด้วยจ้ะ
จ่องนี่นี่แหละ
เอาเมื่อมันนะยัง
เจตวนกับเจทรายหลักปันปลากันพี่น้อง
เอาเอา
อืมเจ็บแล้วนะ
เอามือทอดมึง
เอานะ
ของห้านะ
เอามือจะล้างมือ
แม่เนี่ย
ของห้านะได้กับปูพี่น้องเลย
เออมันห่วงสิเด้ออีทอนกัน
ระวังเด้อ เฮ้ยเจ้าฮักเงี่ยงอยู่ปลาดุกนี่
กันสิเก็บละเก็บ
บ่
ปลาดุกบ่ได้ฮักเงี่ยงกันสิเอาปลาขอกันนี่นี่
ตัวหักตัวบ่
เอาไม่ทอนยินน้ำออก
เอาเฮ้ย
ปลาดุกจะโตสู
ปลาดุก
ปลาลูกนะเมื่อป่นยินน้ำออก
หาหกโต
จะปะเจ้
ยินน้ำออกก่อนจังอะไร
เอาไว้ค้างจะหอดมือห่อขาวเลย
เอาแม่นกินชั้นมาแรงนี่แหละเอานะแม่ตวนปลาขอเนี่ยนี่ปลาขอน้อยก็สามสี่โตนั่นนี่
มามามา
นี่ของเขาลูกของเขานะ ของเขา
ห้องตวนห้องตวน
อืมกูจะเอาปลามึงมึงบ่เห็นสิมึงบอกกูเลือกยังนี่เลือกปลามึงได้
แอะแอะ
เอาไปหยินน้ำออกอยู่นอกผู้ตวนจังมาเบิ่งปลานะ
นี่
อย่าหยินลงในนี่เดี๋ยวมันแห้งกระเปื้อน
กูจะเอาปลาออกมึงเลยเด้อใช่เอ้ย ได้
เอาเลย
โอ้
กระปูพี่น้องเอ้ย
เลย
กระปูนี่นะ หลี่น้องดำ
โอ้ย
สดสดร้อนร้อนเฮาสิ
ไอ้โต้งนะลูกเที่ยงอะไรยังวะ
เฮาสิเอาผู้เดียวมึงผู้ได้เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวมาจี่จำออง
ยามกับน้องดำ
โต้งเห็นปลาอยู่
หึ ปลาซิวหันเด้
คือสิมันเว้ยจำออง
ปลายังนะตกที่คนเดียวปลาคนติดแต่ปลาไม่เดียว
ตัวบักดำปลาเรียบร้อย
บ่
น่าใส่ โอ
อืมถอ้ดอยู่สองเถื่อพู
ปลาดุก
เอาในแม่ทอนแบ่งเอาในแม่นี่นะ
แบ่งเอายังอ้าว โอ้ยอยากกินน้ำเด้
เออ
แล้วแต่แหละ
ละ
น้ำมากินน้ำ
แล้วแต่ได้พลังพลังมันเด้อ
ใครบ่เอาเฮาเฮาล่างผู้เดียวก็ได้เฮ็ดนะ
แบ่งมันแม่กระตากระตาเฮาเฮาเมื่อบ่ได้
โอ้ย
หรือชุมพอแบ่งออกได้แคทกระตาเขา
ไว้พอทุกอย่างแล้วนะ
โอ้ยปลาดุกแห้งบ่ได้ฮักเงี่ยงนี่
หายามเอาปลาขาวหลบคำ
มึงสิเมื่อแล้วบ่ตวน
บ่แล้ว
อีต่วนป้าโอ้ไปเอาแม่
อย่าพาหมอ ตวนไปแม่ไปเอาโอ
ดูสู
้ ย
กูว่าอีมีมันยังแงกแงกแงกอยู่
เออมันเห่าเลยเอา
โอ้
มันเห่าได้ทำมันเห็นป่า
อย่าเพิ่ม เอาใส่นะเมีย กูบ่ทันเมื่อขายามเอา
ช่วยยุบอารมณ์แล้วกระ
ได้จักโตเลยฮะ
ปลาขาว
ตากู
ได้จักโตเลย
สี่
เฮ็ดนะ
ปลาขอไหน
สี่เอ้
โอ้
ใส่แดกบ่แล้วจังให้แม่เมื่อก็ได้ปลาอันนี้นะมันได้กินแรงเลย
เอาเมื่อครั้งไว้ใส่ผ้าขาวพระท่านเลยปลาไข่ข้าวขาว
บ่แล้วบ่แล้วจังให้แม่เมื่อก็ได้วะ
อืม เอาเมื่อกินเลยแหละทอน
สร้างอย่างได้ปลาดุกบ่
อหย่าง
ชูนะ
เออกูก็เสียบ่
มึงยังได้ปลาดุกบ่
อยากได้อยู่อีดำเอาเมื่อ
ไอ้ดำเอาเมื่อกันเลยนะไอ้ดำ
อืมเอาอยู่ต
บุ้ยหมองคัง
ซื้อเมื่อ
วนปลาดุก
บุ้ยหมองคังได้อยู่ใน
บ่บ่บ่
สองสี่ปลาดุกหก
เทียงนะ
บ่บ่ชูเอาเมียนใส่ผ้าขาวลูก
ตัว
จกเอาเฮ็ดนะ
อันนี้ห้องอยู่ อยู่ได้มาให้พ่ออยู่
เฮ้ยจกใส่กระซ้ำเฮ้ยตวน
จะเอากระตากู
ใส่กระซ้ำเฮาเนาะมาคุเฮานี่
เฮาเออเอาใส่ขู่ล่างเฮานะ
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนอันนี้ เพราะว่าที่ลงไปขายามเอาปลาคลำอีกตอน
โอ้ย
มันคำ
สิเผาว่าเอาไปก่อนไรตวนเลย
อันนี้เอาไปทิ้ง
เออไปแล้วเอาไปถอกถิ่มเอาธงไว้
ไก่
ป้าดพี่น้องแบ่งพูดกันพูละสองพูดสามพูดสามพูดสี่พูดห้าพูด
จึด
แม่นบ่เครื่องกี้โป่ง
อ่ะเฮาสองเฮ้ยหมอนี่เฮากับบ่ครึ่งแล้วเฮ้ยเนาะ
สองเลยเฮ้ย สองติด
แบ่งกันพี่น้องเออเฮ็ดปวกอะ
จึด
เฮ็ดแห้งหลาย
มันสิแตก
หมอหานี่เอาแต่ดอกบาน
เอา
พอดอกจุ่มผัดเอาให้เฮา
นี่คือ
เอาอ่ะก็ดีแล้วว่ะตัวได้ดอกจูมหมอนี่เอา
เอาแล้วเอาแล้ว
พอแล้วโตแกงผู้
เอาแล้ว
หมอเอื้อยมันแน่เด้เอามากิน
เดียว เฮ้ยเฮาไปล้างแกงไว้เฮากะ
เอาไปล้างแกงไว้พี่บ้าบ่
เอา
ล้างไว้ที่ชื่อ
อืม
ไง
ล่างใส่อันนั้นเด้
ล้าง
อือมันจะ
อสิไปใส่ขู่ไปเด้อใส่กระถาต่างหากเด้อ
เออ
เมื่อกันเด้อขาวขาวเมื่อกันเด้อ
เชี่ยวเนี่ยเสียไปใส่อันตู้นะมันข้าว
ขาวเมื่อกันเด้อ เออเอามาเอายังมาบัด ขาวเมื่อกันเด้อ
มึงยากันกับมึงน่ะมันบ่ห่วงดอกทอน
เมื่อกันเด้อ หอมแก้มนะมาหอมแก้มนะ
กันกับกูนี่มันหนักห่วง
หอมแก้ม หอมแก้ม มาหอมแก้มโอ้โหพี่มา
ผู้ไปเอากระซ้ำอยู่ของน้ำมาล้างกับพุ้ยผู้เฮ้ยกับน้ำอยู่กับพุ้ยเต็มอยู่
หอมแก้ม ขาวเมื่อกันเด้อ
เขาเมื่อลูก
อ่ะ
บ่ได้ไทยเลยสิ
เขาชิเขาเขาเมื่อหาอี
ไปได้ไทย
อันนี้มันสิตายเลย
โบลูกเขาชิมาหาอีโบแล้ว
ปลาโคนี่ต้องเอามีดคุก่อน
เออไม่เรียกอีโบ นะ
เอาเฮ้ยใส่อัน
มึงเอาแล้วปลามึงอะทอดในกระถางนี่
เฮ้ยใส่ตู้เย็นให้เถานะ
ปลาในใส
กูสิเอาครั้งนี้กูสิอ่ะมึง
กูจะเอาน้ำกูจะหลับเอาน้ำ
จะลงไปยามอีกก่อน
พี่น้องเอ้ยผู้เจทราย
หากออะไรก็ได้กอตองก็ได้
พี่น้อง
มึงพ่อหรือบ่ทอดของมึง
พี่น้องเอ้ยผู้
สองทงกระถาหนึ่งจักเสียมจักจอกจักน้ำ
ว้า อีทอดอีกแล้วตะหน่าย
กระปูก็เป็นหาพี่น้องอันนี้ของเจต่วน
หุ่นน่ะในป่าลายตรงนี้ เนี่ยอะไร
ไปเอากระซ้ำมาเฮ้ยตวนล้าง
เนี่ยอะไร
ไอ้พ่อจะปลาซิวเขา
เฮ็ดก่อน
เอาเอาเขานี่เอาเขาเมียนตัวนี้
เขาตู้เย็นนะ
ล้างเฮ็ดก่อนจังอัน
เออ
จังไปก้อตองก็ได้เพื่อสิได้เมื่อมันสิเน่าเฮ็ดเฮานะมันพ้นตกใส่
เออ
ไปเอากระซ้ำอยู่ห้องน้ำพอ
โอ้ยออแรงออแรง
เออนี่ไปพ่อจะเขาเขาเขาเด้อ
นี่นะพี่น้องปลา
เอ้ยตู้เย็นมันเนาะ เออ
เอ้ย สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อ สบายดีชูฝูชูคนเด้อป้าลุงเอ้ยบักหลาฝนตกบ่ได้ไปทางใดเบิดมือ
เอากระซ้ำมาเลยนะ
กระซ้ำอยู่ห้องน้ำพุ่นตวน
เออเอามีดมา
นี่นี่กินมีนี่พ่อนี่เอามีนี่อ่ะเอามีมี มันลูกนาวเนี่ยไว้
เอามีดก่อน
มีดก็ไปยื้อเอาโลดเฮ้ยผู้ย่างไปยื้อเอาทางน่ะโห เอามาปลาไว้นี่แล้วอันนั้นนะ
โอ้ใกล้สิตอดใกล้สิตอดใกล้สิตอด
เอาไว้
ใกล้สิตอดเนาะ
หอปลากระลำหมด กบเจ็บหมกกินบ่ได้ เอาของสูงก็เอาคนเนี้ย
เออสิเอาขึ้นไว้ดอก
เออ
กูสิเอายัง
มันบอกไป กระซ้ำเกลือมา
ก็มาก็อย่าได้อัดไว้ชื่อเนาะ
อืม
สร้างก็มาก็ได้
ลูก ล้านสิขวำนะเยินขึ้นไปนะนั่นนั่น
ไปเมียนะ ไปไปเมียไป
อืม
ไปแล้ว
เอา
ไม่ได้ใส่หมวกขาวนะ
เอามาอย่างไร
บ่ได้ไปเล่นใส่เบิดมือมันนี่พ้นลิ้นลิ้นเลียนล้อขวมไปหอดโต่งขวมไปเสียเมื่อยซื่อๆ
โอ้ยลึกนั่นที่ลูก
มันบ่มีป่า
มันค้างยังไงก็สู้ได้นี่
ขังปลา
อ่า
โอ้ยตาย
ตายจากโต จกออกแน่เฮ้ยตัวมันตายนะ
นี่ปลาดุกอยู่ที่กระมี่ช่วย
ปลาดุกตัวเดียวนี่หันนะ
ช่างตะโกน
ปลาดุกตัวเดียว
แต่หึงเลยแล้วนะ
ฮะ
อืม สิ่งที่มันใกล้อยู่เกาะกระบอก
ถอกลงอันนี้รถ
เอาก็คือว่าเราซะก่อน
เบิ่งสิตักน้ำลงใส่ให้ สิล้างเห็ดพี่น้องเอ้ยล้างเห็ดไว้
คันในเมื่อได้คันบกคำกูได้จะสิเมื่อ
อ้าว
ได้ปูได้ปลาซะก่อนได้พี่น้องเอ้ย ก็อยู่เขากินน้ำเพิ่นพอได้ไปใส่ผักขาวพะน้ำ แต่เด็กมันหิวเขามันท่านได้กินเขา ตัวมันสิเมื่อ
ปลามันยังพออยู่บ่
บ่าวซินน่ะไปหาบ่บ่เห็นเห็ด
บ่
เน่าถิ่มเบิด
เออยังอันน่ะอยู่เฮ้ยน้ำมันก็อยู่แหละ น้ำห่วยนะมันอยู่แหละ
มาหาก็ มาหาก็ลงเถื่อเดียวเลยเนาะแค่เนาะได้เถื่อเดียวเลยเนาะยาม
เออปลาลูกปลา
เนี่ยกูจะสิลงไปน้ำเอื้อยกูกูกอตองแล้วก่อน
เขาบอกละ เขาบอกละ
น้ำมันใส่ไม่เก็บ
อืม
ก็ต้องแล้วจะสิลงหาเอื้อย ทำจากสิเมื่อทีเดียว
อืม จริงจริงจริง
หมกถั่วยังอยู่
เบิดเลยเด้ ตำเบิดเลย
รุ่นนี้บ่ได้บ่
ลาบเท่ามาเลย ลาบเท่ากินกับนี่
ยังก็เฮ้ย
รุ่นได้บ่
จากแล้วน้ำลงจังหวัดสิถึกบ่จัก
บัดน้ำอยู่มันสิถืออยู่บ่จักแหละ
ละละละ